สบายดีป่าลุง มื้อนี้ตอนเช้าๆป่าลุงใส่บาตร
อันนี้ว่าหนึ่งบอก
ว่างใส่บาตร
เอาไปเท่าใหม่ ขอน้ำคนหนึ่ง ขอน้ำคนหนึ่ง บ่เอาเบียร์พอ ขนมกับบ่ใส่นะ
กินกินข้าวแล้วจะกินน้ำพี่นะ เฮานี่บ่ได้แล้วเฮาตักตักมาเฮียงเลยเฮา
แขนเขา
แก่นเขา
ใช้อันนี้มาใส่แล้ว
กำลังใส่บาตรป่าลุงเอ้ย
แต่ว่ายังก็
<laughs> เจ้าใส่แล้วเขาเจ้า
แล้วล่ะ
แล้วแหละ คือใส่ไวแท้
เริ่มต่อไปนะสายบาทน้ำภาษาพี่น้อง เจ้าน้องบัดเก่าพี่น้องจ๋า
บ่ยอมให้ใหญ่
สายบาทน้ำภาษาพี่น้อง ก็แล้วก็ยัง โอ้ยา
เกินไปแล้วได้นี่นะ สั่งขยานไปเอาเองเลย
บาทน้ำภาษา
ลูกอยู่ใช่ไหม ฮะ ลูกอยู่น้ำพ่อมันด้วย
สังฆทาน
เอาเลย มันเหี่ยบาทหรือมันนั่นยังนั่น
มันก็สิบ่หลายปานใดพี่น้อง
แต่ว่ามันเหี่ยบาท เจ้าโจ๊กออก แต่มันเหี่ยบาทเลยเก็บแต่ทุกอย่างเลย บ่ขางเบื้องนี้ได้
ใส่บาตรเรียบร้อยพี่น้องจ้า โอ้ยมา อืมมันยังยังยังมัน มันก็สิบ่หลายปานใดพี่น้อง ใส่บาตรนมัสการพระสังฆทานเนาะ แช่
แม่นบอเจ้าเอามาให้ใส่กับดอกไม้ เอาใส่แล้ว
แช่โอ้ยมาพอมาเนาะ
เอาพ่อบ่ใส่มันเบิด
<laughs> อุปสรรคบ่บ่ ลูกศิลาเติดพี่น้อง บ่ได้ใส่บาตรแต่เฮิงพี่น้องเอ้ย มันหวาน สลายหาม วะ <laughs> คือว่าซ้ายย่างของมันอยู่
นางลอง
<laughs> ลุงเล็กหักอะไรลุงเล็กหักเตอ
เยี่ยเอา อ่ะอ่ะ กดแล้ว น้องแคนทำอะไรมาจะบอก
บ่บ่ได้มากครับว่า สบาย กันน้ำสาวค่ะ
มา
สบายฮะนะไปเออ
อีน้อง อีน้องเข่าเบิร์ด เข่าสบาย
อ่าขอบริษัทสบาย
นี่นี่
เอาใส่บาตรนะครับ นมนมก่อน เออ
นี่ ที่เขาอยู่ไหน
เด้อเขา
ใส่บาตรใส่บาตร
มีข่าวมากกันเลย ถูกตัวใดตัวใดใส่ตัวใดบ่ได้ใส่เออตัวฝุ่นเนาะ
ตัวพุ่นบ่ตัวนี้
ตัวพี่บ่ท่านได้ใส่ตัวพี่ จับถูก
ตัวนี้บ่ทันใส่
บ่มาเบิ่งสิเอาบาทเขา บ่มันสิคุ้มคนคุ้มก็จักอยู่บ่จ้า
เจ้าภาพพาเด้อเขาบ่เบิ่งฮอดข่าวนี่ข่าวเบิร์ดเอาบ่ยอมเอามา เอาข่าวแขกมาใส่กูอายนะ กูอายนะ
เอ้า
ต้องใส่
ฮะ
เออได้จ้ะ
แน่ ไปประกาศเดี๋ยวนี้
เออเออ
เขาบอกไปประกาศเดี๋ยวนี้ โอ้ย
ท่านนักกสิบ่หลายปานใดพี่น้อง ข่าวข่าวใหม่เขา
อย่ามาอีโหน อีหนูอย่ามา นี่นี่นี่ลูกเขาใส่
ข้าวใส่บาตรนะครับ โนเล็กพี่น้อง
บางที่นะน้อง ตัดไปโหลด
เจ้าเฮายังได้มา
เกือบบ่ทัน
อืม
แต่ก็ยังทันอยู่
เออ
ยังบ่ได้เข้าพิธี
เออถึงไหลมาเด้
ทางมา โอ้ป้านมาทาง ป้านเล็ก
คือฝนสิตกว่ะ
หนูเล็กหนูใหญ่มันก็ตักบ่
อืม หิวนอนเมื่อคืนนะ
ไปทางไหน
<laughs> อ้าวกินเมื่อคืนเด้ จอเพิ่นหิวนอน แมงเต้นก็บ่มีเบิดคืนจุพองแจ้งกึก เทศบาลเทศบาลนะครับ ที่ขาคำฮักบัดซองเต็มพี่น้อง มาสมาสุดท้ายนะ ฝนสิตกเด้อพี่น้อง ใส่ไปใส่มันเยอะฉันเบิด
ใส่เด้อใส่เด้อ
เบิดเด้ น่ะ นุ่มเนื้อเนื้อบาดพี่น้องใส่เอาใส่เบิดเยอะนะนุ่มนั่น เออน่าจะ บาดสุดท้ายเออเออมันใส่เบิดแล้ว
เมื่อทนำอะไร ใส่เมื่อ
อ่ะใส่เบิดใส่เบิดเยอะ ใส่เบิดเอา <coughs> คือภาษาใส่เบิด ใส่เบิด
สบายวันนะเขา
โอ้ยมันก็เบิ่งไปมันบ่
บาดน้ำมันเย็นน้ำปะลุงเอ้ย
เกี่ยวเข่ากันนี่
เดี๋ยวเขาแล้วแล้วก็ด้วยนะ
ในช่องท่งพุ่นป้าตัว อือ
ยังลุงบ่ได้เฮ็ดทางหน้าได้ปีนี้
กำลังนี่นะฮะ บ่ตกซ้ำฮอดนี้น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องมอสแหน่เด้อปะลุงไปแล้วปะลุงสบายดี